เอาส่วนพวกกองบริการเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
กับผมนะครับตังค์ 1,600 บาทนะครับ
อุ๋งอิ๋ง
เสียงคนลื
แซวนะครับพี่น้องครับ
อกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป พ่อมอจ๋าขอมอนิเตอร์ขึ้นอีกนะจ๊ะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต้อยทางเลือกก็น้อยมากมีหน่วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่
ไอ้น้องเมาดิ
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
อันนี้เอาให้นะ อันนี้พี่เอาให้ อันนี้เอามา
อันนี้อีพ่อมารับเอาเงิน
ตอนนี้คณะกรรมการ
เหลืออยู่ 2ตัวตอนนี้ยอดอยู่ในมือของผมขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อหักแม่หักของน้องอุ๋งอิงเด้อขอบคุณคุณแม่
ครับ
FC ที่ทำเสื้ออุ๋งอิงวันนี้มาแจกนะครับแต่ว่า
ตอนนี้คณะกรรมการทั้ง3ท่านก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้ย เหลืออีก2ตัวอยู่ในตัวของพี่หมอนอิงใครจะให้เท่าไหร่ว่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออย่าเฝ้า
อะไร
หยุด
หรือจะเอาไปทั้งตัวเลยก็ได้เอาแถมข่าวสารอีก2สอบเอา
ไม่
แม่ คือว่าจังสันเนาะบัดนี้
มันหาผัวยากไหม
โอ้ยเนาะ
มันได้ผัวน้ำบ้านเขาเลยครับมันได้ผัวสิแถมข่าวสารอีก2สอบมันดอก
ว่าบาปลูกบาปเรา อันนี้ทั้งหลังนั่นคืออยู่เนี่ย
ไป
โอ้ยข้างหลังนั่นพอใจแล้วปรบมือแปะแปะอยู่บัดนี้
เท่าไหร่ประมุข ผู้ใดพิจารณาดิเอาเท่าไหร่เอากับอยู่กับหมอนอิงลุกขึ้นมาลูกถอดให้เลยวันนี้มียังไงเราถอดให้เลยลูกโอ้ยเว้ยกว้าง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 เว้ยกว้าง มาเหลืออีก1ตัวมีกี่ตัววันนี้มากี่ตัวเอา
มีจักตัว
หมดแล้ว ถอดเลยถอดเลย
โอ้ยพ่อ
นะ
ว่าได้ได้เนอะสิ
ตอนนี้นี่300เขาสิตอนให้เหนียว
กูจะพูดในเสียวของเจ้าหรอน้องเออ อัน 1,600 บาทร่วมโมทนาบุญเอาลูกสาวเอามอบให้ยี่พอแล้วลูก นี่ 1,600 บาทขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิงนะครับที่ช่วยสนับสนุนครับผมขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆเดี๋ยวสิขออนุญาตให้ลูกสาวลองอีกจักเพลงเนาะพ่อเนาะอีกจังน้อยก็จังสิเข้าสู่พิธีการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวดๆนะพี่น้องเด้อนะครับมีคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ไปจ้างพี่น้องนะครับขึ้นมา
สาธุ
1,600 บาทเมื่อสักครู่ปกติแล้วเราจะแจกนะครับเราจะแจกก็ได้ขออนุญาตแม่หักเพื่อนผู้ที่เพิ่นเอ็ดเสือมา
ครับ
ด้วยวัตถุประสงค์ก็คือมาแจกฟรี
ก็คือถือโอกาสร่วมบุญด้วยกันเลย
ใช่ก็เลยเอามาแล้วเอาไหนๆกับมาแล้วพี่น้องเฮาเพราะนั้นตอนนี้พี่น้องยังเหลืออย่าบอกหลายครับมันมีเสืออยู่นี่พี่น้องก็ติซอยสนับสนุนหลายอยู่
แม่น
แมนอยู่
เพราะฉะนั้นพี่หมอนอิงมาลูกมาถอดมาลูก เราร่วมทำบุญกับทางวัด
ยังเสียออกจนได้
เอ้าก็ต้องเอาอะไรที่เพราะว่าข่อยก็มีไหมเนาะข่อยอิจฉาลูกมาถอดเลยอ่ะเพลงอะไรลูกเพลงอะไรต่อมา
เพลงหยังพอ
หนึ่งวันหนึ่งเพลงเอามา
ในความคิดฮอดมีแต่เจ้าผู้เดียวค่ะ ได้บ่คะอาจารย์เล่นแต่คีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ
บ่ใครได้ยินได้เพราะว่าอย่างไรมันเสียงสะท้อนครับวันนี้เสียงสะท้อนเสียงปราบเซียนมากวันนี้
เออ
วันนี้เสียงไม่ไปไหนอยู่นี่แล้ว
ใช่เสียงไม่ไปไหนแล้วบนเวทีถ้าใช้ไมค์หลายตัวก็จะหอนจน
เรียบร้อยเลยต้องปิด
พี่มอนทำใจจะหน่อยได้เด้อ
ครับ ใครที่ไม่ใช้ไมค์ก็
ขึ้นแทนแฟนเก่าก็ได้ค่ะ
ปิด
พี่น้องยังไปทำบุญได้อยู่นะครับ
ไปได้ครับ
มากน้อยไม่ว่ากันและแต่จิตศรัทธาแต่สิ่งสำคัญว่าหนึ่งว่ามันตัวละร้อยเด้แล้วแต่พี่น้องซอยมาแต่พี่น้องก็ซอยมาห้าลังคนก็ให้ร้อยห้าลังคนก็ให้200 300นะครับไปไม่ทั่วถึงที่จริงพี่น้อง FC อยู่นี่หักแพงหักแก่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอย่างนั้นจะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ขออนุญาตนะคะเด้อ สิลบให้เกียงมินลิน จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทน เป็นแฟน เก่า และเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขา บ่เอาจะนาลา และย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นสิเอ้ยโอ้ยพอแล้ว บ่หำหอนโอ้ยแน่นอนโอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ยละนา
เอาพี่น้องมาแล้วเรียนเชิญเด้อครับผมทางด้านนั้นจะเป็น สอยดาวเนาะรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย บอกด้วยการเท่ากันเรียนเชิญพี่น้องอนุโมทนาบุญ
ร้องจบโลกละเคยเป็นแฟน สิบวดแฟนแบนแบบผู้ชายบ่เอา
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะทรายแน่เพราะว่า
แทน ยืนเบิ่งแฟนแฟนเก่า
คนหลายแหย่กันคัก
ลืมเขา ลืมเรื่องเศร้าผ่านมาแค่จบโลกละเคยเสียใจ สิบ่ห้ามใครให้มันเสียเวลา เศร้าบ่โดนน้องสิโยนเข้าป่าจะสวยไปหน้าให้ไอ้มาอ่อนเงอสอน ไปหาฟ้อนฟังลำหมองมวนไปหาฟ้อนฟังลำหมองมวนให้มันสุขเกินล้วนให้มันสุขเกินล้วนให้พ่อแล้วผ่านเลยของเก่าเอ้ยมาเอ้ยโอ้เอาเสดึงใจคนหนึ่งมาดนละบุญวนพอแล้ว เปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปงามงามน้องก็สวยประจำแบบผู้ดีสไตล์ความหักกับมันไม่โอเคก่อนจะเทจะเทลงให้ดังหัวใจเสเริดเกิดปีสไตล์เสเริดเกิดปีสไตล์ลบไอ้จากใจมันเปลี่ยนจริงโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยหลอกตัวเเองอยู่เลยคงหูแก่ใจว่าแล้วได้แล้วได้สิใหญ่ย่างทางเดินไปเผชิญความจริงในเรื่องเขาเศร้าแฟน เปลี่ยนเป็นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่ซะแล้ว ใจ ไปให้เบิดซุแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตา ไปซ้ายไปดีเด้อพี่ไปซ้ายไปดีเด้อพี่น้องที่ยืนมองนี่น้องที่ยืนมองนี่เดี๋ยวมันสิสนใจตำแหน่งต่อไปและเริ่มเป็นแฟนเก่า ยังยิ้มเบาๆโอเค เด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาลูกสาวลงไปพักผ่อนตลาดไปยังวัติ จะส่งไมค์กลับคืนให้กองอำนวยการเชิญชวนไปน้องรถทำบุญสักก่อนนะครับก่อนที่จะถึงเวลาตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆนะครับกองบุญทุกท่านเด้อไปร่วมทำบุญด้านนี้ชิดในหน่อยนะพี่นะครับด้านนั้นออกันอยู่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
อุ้งอิง
โอ้ยหลายแห่งแฟนคลับ
แบ่งแบบ
FC
กระเป๋ารถเมล์สิลูก
เต็มเลย เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ข้างใน
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ